สวัสดีครับ วันนี้ Pk ก็มีหอกมาให้ชมหนึ่งเล่มนะครับ ใบหอกก็เรียวนะครับเรียวสวยแล้วก็ โคนหอกก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะหนาแล้วก็แข็งแรง นะครับแฉ่งหอกเป็นแฉ่งเก่านะครับเป็นแฉ่งโบราณ น่าจะเป็นงานจมน้ำนะครับ ไม่แน่ใจนะครับแต่มันบาง เนาะนี่คือแฉ่ง นะครับการประกอบแฉ่งหอกที่ดีเนี่ยต้องหมุนได้นะครับ ตรงนี้มันจะต้องหมุน เนาะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยต้องให้ตัวต้องหมุนได้ เนาะแฉ่งเนี่ยของเก่าแต่อาจจะไม่ได้มากับใบหอกนะครับ ใบหอกเนี่ยก็ของเก่า นะครับ นี่นะครับ ใบหอกลักษณะเนี้ยบางคนก็บอกว่าหอกหลวงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผม จะเจอหอกลักษณะเนี้ยที่ชายแดนทางอีสานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหอกแบบนี้มันเป็นหอกหลวงหรือหอกลาว นะครับ แต่อันนี้ก็คือแฉ่งนะครับที่เขาเรียกว่าแฉ่งเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มาพร้อมกันเพราะว่าอันนี้ซื้อมาที่เขาประกอบมาแล้วนะครับ คอหอกคือตรงเนี้ยก็เป็นของใหม่เป็นเหล็กนะครับแต่ว่าเขาก็ไปทำเก่า นะครับเป็นของใหม่นะฮะ ถักตรงเถลิงหอกก็เป็นถักใหม่แล้วก็อันนี้เป็นไผ่เปล่งนะครับ ไผ่เปล่งก็ของใหม่เหมือนกันนะครับโดยสรุปว่าเนี้ยมีเก่าอยู่สองอย่างนะครับก็คือใบหอก นะครับกับแฉ่งตรงนี้นะครับแฉ่งหอก นะครับนี่ของเก่าแต่ไม่ได้มาพร้อมกันนะครับคาดว่าไม่ได้มาพร้อมกันนะแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับ ก็เป็นงานลงตัวอยู่นะครับถือว่า ทำได้ลงตัวอยู่ครับ เพราะว่า สัดส่วนของใบ กับแฉ่งกับคอก็ถือว่าลงตัวนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มาแบบเดิมๆนะครับก็เอาใบเนี่ยมาน่าจะเอามา ลองใส่แฉ่งดูแล้วมันใส่ได้นะครับใส่คอ ดูนะครับคอใหม่ อันนี้ให้ดูประกอบนะครับว่าลักษณะของการประกอบหอกเนี่ยมันก็จะ ที่มันเป็นทางการนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ที่เขาเป็นหอกหลวงมั่งเป็นหอกทางการนะครับแต่มันก็ยังมีหอกอีกหลายประเภทที่ประกอบแบบไม่เป็นทางการ แล้วก็ใช้งานได้นะครับก็ อาจจะไม่มีคอ ที่ยาวขนาดนี้นะครับคออาจจะเป็นคอเหล็กแค่ประมาณข้อเดียว หรืออาจจะไม่มีแฉ่ง นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะไม่มีเถลิง ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการประกอบแล้วก็ ลักษณะของการใช้งานแล้วก็ ยศถาบรรดาศักดิ์ของผู้ใช้งานเนาะ นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันไป นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการประกอบ นะครับ คล้ายๆกับหอกหลวงนะครับ แต่ถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์มีชั้นยศที่สูงก็ตรงคอก็อาจจะมีการคร่ำเงินคร่ำทองอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเนาะ นะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็นทหารหลวงว่างั้นเถอะ นะครับ แต่ใบเนี่ยจะไม่ใช่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นใบหอกลาวหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้าผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำมาได้นะครับ ว่าหอกที่มีลักษณะแบบเนี้ย นะครับ อาจจะเป็น หอกลาวไหมหรืออาจจะเป็นหอกหลวง อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ แต่เขาก็ประกอบมาอย่างหอกหลวงนะครับ แบบนี้ในเล่มนี้ก็ซื้อมาที่เขาประกอบมาแล้วนะครับ ก็ดูพิจารณาดูแล้วว่าแฉ่งเป็นแฉ่งเก่า แล้วก็ ใบหอกก็เป็นใบเก่านะครับ แล้วก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็มีการประกอบได้อย่างลงตัว ก็เลย ซื้อมา เก็บสะสมมาไว้หนึ่งเล่มนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ภาพรวม ใบก็ยาวประมาณสัก12 นิ้วประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ เอาแบ่งให้ชมกันว่า ลักษณะของการประกอบนะครับ จะประกอบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือก็จะสวยดีแล้วก็เป็นทางการหน่อย หรือจะเป็นด้ามไม้ไผ่แบบนี้ถักเถลิงแล้วก็คอสั้นกว่านี้ ก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีแฉ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นการประกอบแบบเพื่อใช้งานนะครับ นี่นะครับ แต่แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบ เอามาให้ชมกันนะครับว่า ก็เป็นการประกอบที่ คล้ายๆจะเป็น ไปทางหอกหลวงเนาะ นะครับ แล้วก็เป็นไผ่เปลงไผ่เปลงนี่ก็หายากนะครับ ไผ่เปลง นี่ก็ถัก เถลิงนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าถักเถลิง อันนี้คอนี่คอใหม่นะครับ ใหม่ทำเก่า ก็ทำได้ดี แต่ก็ บอกให้รู้นะครับ ว่ามันเป็นของใหม่แต่ว่าทำเก่า เนาะ เนี่ยเอามาให้ชมกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไร เอามาให้ชมกันประมาณนี้นะครับ ผู้ใดมีข้อมูลหรือว่ามี ความคิดเห็นว่าหอกอันนี้อาจจะเป็นหอกลาวหรือหอกหลวงหรือหอกอะไรก็ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับผม